ให้ไม่ต้องห่วง
ธนูมีเต็มแล้ว64ทุกอันเลย
เฮ้ยเอาของมาให้เขาหน่อยดิเราจะทำสงครามกัน โอ้สงครามกับพิกซอมบี้ไง
<laughs> ไม่มีอะไรเล่นแล้วครับ ไม่มีอะไรเล่นแล้วครับ
เออแม่งว่างจัดจริงๆโอ้แล้วแม่งว่างจัดด้วย นี่ดีดูในของไม่ด่วนเอาของมาโอ้ เร็วๆสิ โอ้แบบ moonwalk ล็อก
เขากินแล้ว ทองมันได้หลายอย่างเหรอรถด่วน
เยี่ยมมีลูกธนู
อ่า
เราโดลูกธนูมาก่อนดู เฮ้ยไอจะซุ่มยิงไปถึงไหนอ่ะทำไมมันยังไม่ตายอีกอ่ะ
ตายตั้งหลายตัวแล้วนะหนุ่ยดูอ่ะ
ไอลงไปอิสโกเวพอนมันเลยโอ้ตู้มันเลยกว่าไร
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
หนุ่ย
เฮ้ย ด่วนทำไอ้นั่นดิ ห้องยินชานอ่ะขอได้ไหม
ได้ไม่ได้แค่นี้ก็โกงพอแล้ว
นี่โกมันมีเป็นร้อยเรามีอยู่3
สงคราม
คน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลากกันมาให้
เฮ้ยด่วนด่วนไอ้นั่นดิ
เดี๋ยวเราไปซุ่มที่ข้างบน
ทำคางกั้นดิแม่งเขาตกไปแบบเอาใครตีกู ยิงมันให้ล่วงให้หมดไอ้
แป๊บนึงนะ
โอ้เหมือนหนังเรื่องอะไร Resident Evil อ่ะเป็นอย่างนี้แหละ
มาโห
ยิ่งกว่าเนี่ย
สู้กับซอมบี้อะ
เออ
ตายไปหลายตัวแล้ว
นี่มีบังเกอร์บังเกอร์ฮะนี่บังเกอร์
เพื่อ <laughs> เพื่ออะไรครับ
เพื่อความเท่ฮะให้มันแบบสมจริง
เอาประตูด้วยดิ เอาประตูด้วยดิ
มีบังเกอร์อะแล้วก็มีทางขึ้นนะเราต้องป้องกันซอมบี้ให้ถึงที่สุด
นะโอ้โหขนาดนั้นเลย ไอ้ทำอะไรอยู่อะ เงียบ
เนี่ยมันจะมาทางเนี่ย เอาไอไม่พูดวะ
ฮัลโหล
ไอไม่พูด
เมื่อกี้เขาไปเปิดไฟก่อนแม่เขาใช้
ด่วนทำอะไรเนี่ย
ฮัลโหลตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอ
นี่เอ้ยอย่าลงไปเดี๋ยวจะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แป๊บนึงยิงเล่นไปก่อน
ฮัลโหล
ติดไฟไว้ติดไฟไว้
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
ติดไฟไว้ติดไฟไว้ไว้ติดไฟไว้นี่
ลูกธนูใส่ ลูกธนูใส่ยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเหมือนทำสงครามเลยอ่ะ
ยิงมัน โอ้ด่วนไปดูของนะ สักครู่สักครู่ ไอจะอยู่ถึงกี่ทุ่มเนี่ย
ฮะ
ไอจะอยู่ถึง
ถอยไปถอย
เฮ้ยรถด่วนถอยเฮ้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
โชคดีมีแอปเปิลไม่เป็นไรหรอก
ไอขอแอปเปิลหน่อยสิ
ฮะเอาไหม โหดู อ่ะหน่วยเอาไปแอปเปิล
โอ้แล้วหื่นทีไม่งงงวยกันเลยทีเดียว ไอ้มันเอามาให้กู8เองนะ
แป๊บเราต้องมีกองทัพไอรอนแมนก่อนครับดูนี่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 ฮะดูอยู่ไหมนี่
ดูอยู่
โอ้หื่นทีแม่ง
เอา snow เอา snow เอา snow ด้วย
เป็นโนทุย พวกอ่อนแอไม่สมควรอยู่ที่นี่ แฟ
ล่อมันมาเลยล่อมันมาเดี๋ยวเขาจะยิง
เอาตกเองเลย
ไปเลย
เอาตกแล้ว
อ้าว ไปแล้วอ่ะ
ไม่คุ้มค่าเลย
ลุย ลุย
แป๊บเดี๋ยวจะเปิดสงครามแล้วแป๊บนึง ใส่ชุดก่อนนี่ชุด
เฮ้ยเอาชุดเกราะมาให้เขาหน่อยดิ
นี่เปิด ไอ้พวกแกเตรียมธนูให้ครบเอาธนูไม้หมด
อย่ายิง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 ไม่มีไฟเหรอ
พร้อมยัง
ธนูไฟอ่ะต้องการธนูไฟอ่ะ โอ้แล้วมัน
เฮ้ย enchant ตรงไหนอะหนุ่ย
อะไร enchant ไม่มีห้อง enchant เว้ย
เวลามันจะมาแล้วเว้ยช่วยกันนะเว้ยเฮ้ยเป็นมือดาบบางคนด้วยดิ
เดี๋ยวเขาไปเป็นมือดาบเอง
เขาเป็นธนูเอง เขาเป็น ธนู
ตามไม่ไหวตามไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้หนีหนีหนี อ้าวมันไม่มาทางนี้เหรอวะ
มันปีกไง เขายิงมันเองเยอะ
เฮ้ยเอาดาบมาให้หน่อยดิ
เฮ้ยตก
ไม่มีดาบแล้วจะเอาอะไรเนี่ย
ไม่มีความเท่เอาซะเลย
นี่ยิงมันยิงมัน In the ground to heart
ธนูเหลือไหมอ่ะ
เหลือเยอะอยู่
เหลือ
เหลือแต่ธนูเอ้ยแก๊ส
เฮ้ยกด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  กด
เย่หลบลงแล้ว
หลบมันหลบมันเอากูจะตาย
เฮ้ยแก๊สแก๊สแก๊สเอ้ยไฟไหม้เต็มเลย
ไอไม่ต้องสงสัยนะว่าเขาหายไปไหนไม่ต้องสงสัยนะ
เฮ้ยใครมีแอปเปิลทองเอามาแบ่งปันเอามาแบ่งปัน
เออเดี๋ยวนะสัก
เอ้ด่วนเอาแบบทำให้เป็นทางนี้อย่าให้ล่วงอ่ะอย่าขอร้องแม่งล่วงทีมึงล่วงที เอาไอ้ด่วนลงมาทำไมอ่ะไม่อยู่ข้างบนนะ
แบบ เอาให้มันสมจริงก่อนแป๊บนึง
มีไฟไหม้แล้วอ่ะโอ้ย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 ไฟโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ตัว
โกดมาอ่ะ แล้วด่วนเอาแอปเปิลไหม
เดี๋ยวไม่ต้องมีอยู่
ไหนโกดมันจะฆ่าโกดได้อ่ะ
อ้าว
ยิงอ่ะ จงไปถึงทางสว่าง ยิงสอย
มันจะฆ่าโค้ดได้อ่ะเนี่ย
สอยกูทำไมมันเยอะจังวะ
หรือฆ่าโค้ดยัง
ไม่รู้อ่ะโกดอยู่ไหนเนี่ย
พวกคุณได้ยินผมไหมครับ
เฮ้ยมีอะไรไฟสลามไฟด้วยอ่ะ โอ้ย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 
แอนแอ
เออได้ยินอยู่นะต้น
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ได้ยินทำไม
อยากบอกว่าไอ้ที่ปวดอ่ะ กูนอนอยู่อ่ะ บีบหัวใจดิ้นเลย เกือบตาย
เพื่อความสมจริงครับเราจะเพิ่มไอ้นี่เข้าไปนะครับ
เพิ่มอะไร
ข้อเสียก็คือซอมบี้เนี่ยสามารถเข้าได้แค่ประตูเดียวถอยดิ
โอ้ยทำไมต้องตีด้วยอ่ะ
เนี่ย <laughs> ก็ไม่ตีมันก็ไม่ถอย
เฮ้ยขอชุดเกราะหน่อย
ก็บอกถอยก็ได้
เนี่ยซอมบี้เขาได้แค่2ประตูครับข้อเสีย ข้อได้เปรียบเราก็คือยิงได้ตลอด นี่เขาได้แค่2ประตูและทางเข้าซับซ้อนนะครับ
เออ ยิงเขาทำไมอะหลุย
ก็ไอ้ขวางทาง
อ้าว
<laughs> โอ้ยแหลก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  FPS ตก
เดี๋ยวแป๊บเพื่อความสมจริงเราจะเพิ่มศัตรูเข้าไปเยอะๆครับได้พอไอ้ตัวนี้
โอ้มาแล้วมาแล้ว เพิ่มอะไรด่วน เฮ้ยอย่าด่วนด่วนด่วนมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีลง <laughs> โอ้ยเป็นเต่าเลยแม่งหนีลงข้างล่าง
โอ้ย
ไอ้พวกเต่า
<laughs> มุดดินอย่างรวดเร็ว
โคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยมันยิงเราข้างล่างได้ด้วย
ยิงได้เหรอ มาจัดการมันเอง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก ยิงยิงเออ
เล่นด้วย
มันต้องไปยิงด้านบนอ่ะมันถึงจะตาย
เข้ามาดีต้นอัพเป็น 4.1 ก่อนนะ ไอ้4 1.4.6
อ่ะ 4.1
นะครับโอ้
4 1.
มันยิงมาแล้ว
ทำยังไงให้เป็น 4.1 อ่ะ
ไม่ใช่ 1.4.6
ไอ้พวกเต่าเฮ้ยโอ้ย
4.4.6 แค่ป่ะ
เออ 1.4.6 อัพแล้วมา ไอ้อะไรเนี่ยโอ้แล้วมันพังแหลกแล้วครับ โอ้แล้วเราแพ้ใช่ไหมเนี่ย
อัปเดต
โอ้แล้วแหลกแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย FPS ตก
ถ้าเกิดกูกดอัปเดต OptiFine กูยังอยู่นะ
ไอ้อะเต็มเต็ม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไอ้ลงมา
เออ
เอ้ยอย่าให้พื้นตรงนี้หายแล้วเว้ยพื้นตรงนี้หายคือจบอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยประตูหายไปไหน
เฮ้ย อย่าฟังนะพื้นข้างล่างเนี่ยมันคือที่พัก
เฮ้ยมันยิงเราอ่ะ
เฮ้ย มันยิงรอดมาได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวอีแหลกเลยอ่ะโอ้
ไอ้
โหแล้วแหลกหนักแล้วเนี่ย โอ้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว นี่ยิงกลับไปด้วยดูยิงกลับยิงกลับ
ก็ยิงกลับได้ไง
ฮะ
เออใครยิงกู
อย่าให้ปืนหาย
ยิงอะไรนะ ยิงอะไรเหรอแล้วด้วยยิงกลับอะไร
ก็ยิงลูกกระสุนที่มันยิงมายิงกลับใส่มันคืน
อ๋อยิงได้ยิงได้เขาเคยยิงแล้วแต่กว่ามันจะเล็งได้เนี่ย
เออเหนื่อย แหลกโคตรเลย ซอมบี้พงซอมบี้พิกเนี่ยไม่ต้องสู้แล้วแม่งสู้กับไอ้นั่นก่อนดีกว่าไหม
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วดึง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 
ด่วนแม่งปล่อยแน่เลยวีดาบทอง เฮ้ยใครตีกู
ไอ้มากันเต็มมากันเต็ม โอ้บักกำน้ำสาย มาเต็มมากันเต็ม
ดับสิวะ
ไอ้โก๊สอยู่ไหน
โอ้ยเฮ้ยใครโดนธนูปักหัววะเฮ้ยไอโดนเอาไอลงไปทำไมอ่ะ
โก๊สอยู่ไหนเขาจะยิงลูกไฟมันกลับ
หน่วย
อะไร
มาแล้วกันเต็มมากันเต็มต่อย
ไอ้หน่วยเอาเซิร์ฟฮามาชิมาดิ
เปิดดูใน skype นั่นแหละ
ต่อยดิ
หาดู
ไอ้ไอเอาตัวรอดเถอะไอ้ไอ
เอ้ยนี่ ไอ้ด่วนโดน
เปิดในไทยตรงนี้หาที่ไหน
ก็ไอ้ล่อมันมาทำไมเยอะอะ
อยากไออ่ะ
เอ้ยมันมาแล้วไอ
เออมันมาโคตรเยอะเลยหนุ่ยหลบก่อนหนุ่ยหลบก่อน
ไอไม่ได้แล้วเราจะแพ้แล้วเนี่ย
ตายตาย
โดนขยำตายเหรอ
ตามให้ถึงที่สุดเท่าที่ ทำได้
เออใครยิง
ตามให้ถึงที่สุด
เราจะไปรู้กัน
เออ
ตาย
ตามมัน
ทุกหน่วยโปรดทราบเชื่ออ้าวแล้วมันค้างเลย
ยิงมันเข้าไปอย่าท้อถอย
ไม่มีประตูกลับอ่ะทำไงดีวะ
กู
ยิงต่อไปอย่าท้อถอยอ๋อ
เราไปรีบมารีบมา
อะไรด่วนอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
พอดีเนี่ยระเบิดพอดี
อ๋อใครตี มาแล้ว skeleton มาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยปืนแม่งโผล่ ปืนโผล่ปืนโผล่
ไอ้ปืนโบแล้วอ่ะ
แล้วด่วนทำประตูกลับดิ
โอ้ยอ้อล่วง
ข้างบนข้างบนข้างบนไม่ได้ไม่ได้
ไปไปวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
หลบลงมาข้างล่าง สบายเลยละเรามาเดินเล่นกันก่อนนะครับ
เฮ้ยแล้วแมงมุมมันมาจากไหนอ่ะ
<coughs> พอท่อ
มาจากโลกอนาคต มากันเต็มมากันเต็ม ถอยถอยถอยกูสั่งให้พวกมึงถอย
ทุกหน่วยโปรดทราบถอยเดี๋ยวอ้าวแล้วขึ้นยังไง อ้าวกำขึ้นไม่ได้
กูอยากรู้พวกมึงอยู่ไหนกันนี่ สบายกันจังวะ ให้กูโดนอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs>
ทำไมวะ
เขากำลังช่วยยิงอยู่
ดุย
เขากำลังหลบไปอยู่พักน้ำร้อนอยู่ข้างล่าง
โกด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 
นี่อะไรโคตรอะไร อุ้ยพื้นหายเลยอ่ะไอ้พื้นหายเลยอ่ะ
โกดโกด
สบายดีว่ะไอ้พวกเนี้ย
หนึ่งสองสามเย่ เย่เย่เย่อ้าวล่วง ไป
โอ้ยโอ้ยไอ้หนูด้วย มาแล้ว
เออ
ว้าตายเลย
หลบหลบไปไปเดี๋ยว
ตายเลย โอ้แล้วพอเถอะครับ
เขาตายว่ะ
ไอ้